ผู้บริหารงานในโรงเรียน
สวัสดีค่ะน้องๆ จำได้ไหมคะ เมื่อชั้นป .1 ที่น้องๆ ได้เรียนเรื่องบุคลากรในโรงเรียนว่ามีใครทำงานในโรงเรียนของเราบ้าง ในวันนี้เราจะมาดูคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบในงานต่างๆ ของโรงเรียนทั้งหมด นั่นก็คือผู้บริหารงานในโรงเรียนนั่นเอง เรามาเรียนรู้กันค่ะ ว่าผู้บริหารในโรงเรียนที่เราพูดถึงมีใครกันบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ
น้องๆครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวของผู้บริหารงานในโรงเรียนกันครับ และเราก็โชคดีที่เรามีอาสาสมัครในการพาน้องๆไปเรียนรู้ครั้งนี้ ว่าแต่อาสาสมัครเรามาหรือยังนะ มาแล้วครับมาแล้วครับ อาสาสมัครเรามาแล้ว ถ้าอย่างนั้นขอยกหน้าที่ให้อาสาสมัครตัวน้อยของเราเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พลอยได้รับหน้าที่ให้เป็นอาสาสมัครในการแนะนำบุคคลที่สำคัญในโรงเรียนของพลอย ไปดูกันว่าท่านแต่ละท่านมีหน้าที่ใดบ้าง ตามมาเลยครับ
สวัสดีค่ะ บุคคลแรกที่พลอยจะแนะนำในวันนี้ ได้แก่ผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนจะมีหน้าที่คอยดูแลทุกอย่างในโรงเรียนให้เกิดความเรียบร้อยค่ะ บุคคลต่อไปคือรองผู้อำนวยการ ในแต่ละโรงเรียนนั้นจะมีรองผู้อำนวยการมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับขนาดของโรงเรียนและจำนวนของนักเรียน ซึ่งรองผู้อำนวยการจะทำหน้าที่เหมือนผู้ช่วยของผู้อำนวยการ จะคอยทำหน้าที่บริหารงานจัดการ โดยแยกไปตามแผนกต่างๆ ค่ะ เช่น แผนกนโยบายแผนงาน แผนกกิจกรรมของนักเรียนเป็นต้น ถัดจากนั้นก็จะเป็นคุณครูที่คอยดูแลประจำห้องเรียนต่างๆ ทั้งเรื่องเนื้อหาที่สอนและความเรียบร้อยของห้องเรียนค่ะ
ต้องขอขอบคุณพลอย อาสาสมัครตัวน้อยของเราด้วยครับ ที่พาเราไปรู้จักกับผู้บริหารงานในโรงเรียนของพลอย อย่างที่พลอยได้กล่าวไว้นะครับ โรงเรียนนั้นก็ถือเป็นชุมชนชุมชนหนึ่ง ซึ่งต้องมีผู้นำและทำหน้าที่บริหารเพื่อให้เกิดการพัฒนาและสงบสุขเรียบร้อย ดังนั้น โรงเรียนจึงต้องมีผู้บริหารงานของโรงเรียนในระดับต่างๆ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วลำดับแรกก็คือ ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่มีหน้าที่ในการบริหารงานและดูแลงานของโรงเรียนทั้งหมด ตั้งแต่คอยดูแลครู นักเรียน ภารโรง และบุคคลที่เกี่ยวข้องต่างๆ ให้ประพฤติปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนอย่างเคร่งครัดครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ผู้อำนวยการโรงเรียนของน้องๆชื่ออะไรบ้างนะน้องๆช่วยบอกหน่อยนะครับ เรามีผู้อำนวยการโรงเรียนหรือครูใหญ่ที่เป็นผู้บริหารในระดับสูงสุดในโรงเรียนแต่ว่าท่านคนเดียวคงไม่สามารถทำงานให้สำเร็จได้เนื่องจากมีเด็กๆเยอะแยะมากมายจึงทำให้ผู้อำนวยการต้องมีผู้ช่วยนั่นคือรองผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการนั้นแบ่งออกเป็นสองฝ่ายหลักๆได้แก่ รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายปกครองที่มีหน้าที่ปกครองและดูแลความประพฤติของนักเรียนทุกคนในโรงเรียนครับ เช่นดูแลการแต่งกายให้เป็นระเบียบเรียบร้อย และก็ยังมีรองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายวิชาการที่มีหน้าที่รับผิดชอบที่สำคัญคือการควบคุมดูแลการสอนของครูในโรงเรียนครับ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆสงสัยหรือเปล่าครับว่าเด็กๆอย่างเราที่เป็นนักเรียนนั้นจะสามารถช่วยอะไรท่านผู้บริหารโรงเรียนได้บ้าง ใครมีความคิดเห็นที่น่าสนใจช่วยเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยนะครับ เมื่อน้องๆรู้แล้วว่าผู้บริหารงานในโรงเรียนเป็นใครไปบ้างแล้วเด็กๆอย่างน้องๆก็มีหน้าที่เช่นกันนะครับเพราะผู้อำนวยการในโรงเรียนจะมีหน้าที่กำหนดข้อตกลงออกกฎระเบียบและกติกาเพื่อให้นักเรียนทุกคนคอยปฏิบัติตามดังต่อไปนี้ ข้อ 1 น้องๆทุกคนต้องรู้จักมีสัมมาคารวะต่อครูอาจารย์และผู้ใหญ่ทุกคนเช่นการไหว้และการกล่าวสวัสดีเมื่อพบผู้ใหญ่หรือก้มโค้งตัวเมื่อเดินสวนกับครูอาจารย์และผู้ใหญ่ทุกคน ข้อ 2 น้องๆควรมาโรงเรียนแต่เช้าก่อนเวลาเคารพธงชาติและเมื่อได้ยินเสียงเพลงเรียกเคารพธงชาติให้ไปเข้าแถวและปฏิบัติตามกิจกรรมของโรงเรียนให้เรียบร้อย ข้อ 3 น้องๆทุกคนต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณครูขยันตั้งใจเรียนและทำหน้าที่ของตนเองอย่างดีที่สุด ข้อ 4 ทุกโรงเรียนจะมีกฎระเบียบที่เหมือนกันคือต้องแต่งกายให้ถูกต้องเรียบร้อยตามกฎระเบียบของโรงเรียนเช่นนักเรียนชายไม่ควรเอาเสื้อออกนอกกางเกงหรือนักเรียนหญิงควรใส่กระโปรงความยาวที่โรงเรียนกำหนด ข้อ 5 นักเรียนทุกคนต้องเป็นคนมีน้ำใจต้องรู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เช่น พาเพื่อนไปห้องพยาบาลเมื่อเพื่อนไม่สบายหรือช่วยสอนการบ้านเพื่อนแทนการให้เพื่อนลอก ข้อ 6 ทุกโรงเรียนจะมีทรัพย์สินของโรงเรียน นักเรียนทุกคนจึงมีหน้าที่ต้องช่วยกันดูแลทรัพย์สินของโรงเรียน เช่น เก็บอุปกรณ์กีฬาทุกครั้งหลังเลิกเล่น หรือไม่ขีดเขียนโต๊ะเรียนให้เป็นรอย ข้อ 7 นักเรียนทุกคนต้องรู้จักช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน เช่น ช่วยกันเก็บขยะ ช่วยกันรดน้ำต้นไม้ เป็นต้น ข้อ 8 พลังงานนั้นถือเป็นสิ่งสำคัญมากในปัจจุบัน ภายในรั้วโรงเรียนน้องๆก็สามารถช่วยกันประหยัดพลังงานได้ด้วยการปิดไฟ ปิดพัดลม หรือปิดน้ำเมื่อไม่ได้ใช้
9 ข้อสุดท้ายที่น้องๆทุกคนควรทำคือนักเรียนทุกคนควรแสดงความเคารพและปฏิบัติตามคำสั่งหรือคำแนะนำต่างๆค่ะทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่น้องๆควรทำเพื่อช่วยเหลือผู้บริหารงานในโรงเรียนปฏิบัติตามคำสั่งหรือคำแนะนำของครูอาจารย์นะคะ น้องๆคะวันนี้เราได้ทำความรู้จักกับผู้ที่มีหน้าที่บริหารงานในโรงเรียน3ท่านด้วยกันนะคะท่านที่1คือผู้อำนวยการโรงเรียนที่มีหน้าที่บริหารงานและดูแลงานของโรงเรียนทั้งหมดท่านที่2รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายปกครองที่ปกครองและดูแลความประพฤติของนักเรียนในโรงเรียนและท่านที่3รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการที่มีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
จับคู่กันได้ไหมเอ่ย เรามาดูเฉลยกันนะครับน้องๆ ผู้ที่มีหน้าที่บริหารจัดการในโรงเรียนทั้งหมดได้แก่ ผู้อำนวยการโรงเรียน
ผู้ดูแลกิจกรรมการเรียนการสอนในโรงเรียนได้แก่รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายวิชาการ
ผู้ที่มีหน้าที่ดูแลการแต่งกายนักเรียนในโรงเรียนได้แก่ รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายปกครอง
ผู้มีความรับผิดชอบสูงสุดในโรงเรียนได้แก่ผู้อำนวยการโรงเรียน
ผู้ที่มีหน้าที่คอยควบคุมความประพฤติของนักเรียนได้แก่ รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายปกครอง เป็นยังไงบ้างครับวันนี้น้องๆได้รู้กันทุกคนแล้วล่ะครับว่าผู้บริหารในโรงเรียนนั้นมีตำแหน่งใดบ้างและแต่ละตำแหน่งมีหน้าที่ของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไป น้องๆเองก็เช่นเดียวกันนะครับต้องรู้จักหน้าที่ของตนเองโดยการตั้งใจเรียนหนังสือประพฤติตนตามกฎระเบียบของตนเองเพียงเท่านี้โรงเรียนของน้องๆก็จะน่าอยู่มากเลยแหละครับ ในครั้งต่อไปจะพาน้องๆไปรู้จักกับผู้บริหารงานในชุมชน วันนี้เวลาหมดลงแล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ คุณครูก็มีการบ้านฝากไว้ให้นักเรียนทำ4ข้อนะคะทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายลงในอัลบั้มไลน์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้าในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ นักเรียนสวัสดีค่ะ